เอา ทำไมอยู่แนวนี้อ่ะพี่น้อง อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม โอ้ ระยะทางสามสิบกิโลเนี่ยบิดมาเต็มที่ครับผม สามสิบกิโล ใช้เวลามาสิบนาทีนะ โอ้ เสราเนี่ย กูบึ๊บ โอ้สวัสดีครับลุงยุง
ครับสวัสดีครับ
โอ้รถใครนี่
ผมเองครับ
อ๋อ โอ้โห
เอามือไว้เยอะ
จมทุกปีนะนานี่ใช่ไหม
เอ้ยเทียบอ่านวางบอกเรานะ
อ๋อ
แดงให้จะตัดเอง
รถมาจากไหนครับลุงยุง ยุทธยา อ๋อ เอาเดี๋ยวไปชมก่อนพี่น้อง
นี่เลย ไป
โอ้ โอ้นี่ อยู่ตรงคะนาพอดีเลยนะพี่น้องนี่ ให้ตายสิ ยุทธนาการช่างครับ โม่อย่างนานี่มายังไงครับนี่
มันมาจาก
เกี่ยวมาจากไหน
นี่มาจาก
เกี่ยว
เข็นข้าวมาจากนี่
อ๋อนี่วิ่งผ่านบ่ กำเวน
ข้าวมันเยอะ
อ๋อนี่นาของใครเกี่ยวข้าวใครนี่
มันตะบึก
อ๋อแล้วนี่นาใครนี่
ของบันตสี
อ๋อ นั่นครับพี่น้อง ข้าวที่เกี่ยวนะอยู่หน้านะแต่อันนี้ทางวิ่งผ่านครับเอาข้าวไปที ข้าวเต็มไหมลูกพี่
ถ่ายไปแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อรถมาถ่ายไปแล้วบ่
รอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อฝั่งนั้นนะของใครนั่นนะ
ของอันนั้นก็เจ้าเดียวกัน
อ๋อเจ้าเดียวกันบ่สามคันเลยนะ
สามคัน
โอ้โหไม่ตายสิ คันนี้ใครขับคันนี้
นู่นโชเฟอร์เขาไปนู่น
อ๋อโชเฟอร์อยู่ไปตัดไม้วินบ่ จะวินหรือจะลากครับนี่
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอ้โหมีน้ำซะด้วยนะทางผ่านนะพี่น้องเนี่ย ดูสิเดี๋ยวพาไปดูนะ อ่ะเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อไปด้วยครับโอ้ เท่าหัวเข่าอ่ะ โอ้โหฝั่งนี้หนักนะนี่ ให้ตายสิ ยุทธนาการช่างครับผม สองพันเท่าไหร่เนี่ย กี่ปีแล้วครับรถ จำได้ไหมนี่
ครับ
กี่ปีแล้วครับ คันเนี้ย
คันนี้เหรอครับ
ครับผม
ไม่เก่ามากครับ
เก่ามากเลยบอก เดี๋ยว โอ้ไม่มีปีบอกเนาะ สองพันสิบอะไรเนี่ย โอ้ มาจากจังหวัดไหนครับลูกพี่
ปทุมครับ
ปทุมธานี
ครับ
อ๋อมากี่คันครับนี่
มาสามครับ
อ๋อสามคันนี้เลยบอก
ครับ
โอ้แจ๋วครับ ดีมีเพื่อนเยอะครับแบบนี้มาก็มาช่วยกันได้ไวครับ ยุทธนาการช่าง โอ้โหฝั่งนี้นี่ โอ้ ถึงเครื่องแล้วนะนี่ อันนี้จมวุบไปเลยบอก
ครับ
ยังไม่ได้ดิ้นเลยเนาะ
ไม่ได้วิ่งครับ มามาพุ่งมาก็ลงเลยครับ
อืม บอก วิ่งกี่รอบแล้วเนี่ย เพิ่งรอบเดียวนี่บอก
น่าจะหลายรอบอยู่ครับใช่ครับ
รอบเดียว
รอบเดียวครับ
เพิ่งรอบเดียวนี่นะ
เนี่ยครับคันนี้มาเพิ่งไปแล้วนี่ขากลับรอบเดียวครับ
โอ้แค่เข้ามาเกี่ยวแล้วจะออกเนาะ
ออกไปถ่ายครับ
โอ้โหพี่น้องแค่เข้ามาเกี่ยวแล้วจะออกไปถ่ายนะนี่ โอ้ย ไม่นานนี้ไม่เคยจมนะแถวเนี้ยปกติอะ
อ่าใช่
อืม โห หน้ากี่เม็ดเนี่ยใหญ่จังเลยคันนี้ สามเม็ด สามเม็ดยี่หรือเปล่าเนี่ย คันใหญ่มากนะพี่น้อง อีกคันมาช่วยแล้วครับตอนนี้กำลังถ่ายข้าวออกเนาะเมื่อกี้ เราเอาข้าวไปเทก่อนแล้วกำลังเดินเข้ามาครับพี่น้อง มารอติดตามครับผม โอ้นี่ช่วงยากช่วงล่างนี่ยกใหม่มาเลยดิ นี่ครับล้อนำใหม่เนาะเราเริ่มใหม่โซ่ใหม่เลยเด้นี่ แล้ว โปเก็ตก็ใหม่ครับ อันนี้ ปั๊มไดกิน ยี่สิบสามวะนี่ ใช่ไหม น่าจะนะครับ ถ้าท่านไหน ทราบก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ผิดถูกก็ขออภัยครับ <laughs> เครื่องยนต์ก็น่าจะใช้เป็นฮีโน่ครับคันนี้ โอ้ดูสายพานท้ายเครื่องไหม ท้ายเครื่องใช้อยู่หกเส้นนะครับ ตัวปั่นเพลาปั๊มครับผม เพลาลอยขึ้นตู้ก็หกเส้นเหมือนกันนะครับ ขนาดได้หนึ่งบาท หนึ่งกี่บาทขนาด
ขนาด
หนึ่งหนึ่งกี่บาทขนาด
แก้ปัญหาจะรถบ้าน
หน้าหนึ่ง
หนูเอ้ยแต่หนูเอ้ยแต่มัน
อ๋อเสียหนึ่งขับคันนั้นนี่หว่าเฮ้ย
เราใจบ้านหนูได้เลย
โอ้โห เจ้าเลยปีนี้เสียหนึ่งทิ้งทิ้งผมครับ อยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีแล้วนะ <laughs> เสียหนึ่งไปขับรถอูครับปีนี้
แต่คนใช้ท่านเราเราเราเรื่องเมียปัญหาเรื่อง
ลึกอยู่นะนี่ แต่ก็น่าเชิดแบบนี้น่าจะไม่ยากเนาะ ถ้าแท็กข้างในจมนี่แหละยากหน่อย แต่หน้าเชิดก็น่าจะไม่ยากครับพี่น้อง ครับผม
ทำอะไรครับ
เอ๊ะ
โอ้เปิดร้านเปิดห้องตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
โอ้ <laughs>
เอ๊ะ
เย้ อันนี้ยุทธนาทั้งสามคันเลยบ่เนาะ อูเดียวกันทั้งสามเลยดิ
ทั้งหมดทีมเดียว
อืมยุทธนาการช่างครับผมสามคันเลยนะ เนี่ยหนึ่งสอง แล้วก็สามคันนู้นครับ
เรือเราเรือ น้องพดมันจะพ้นในระยะทำข้าวกล้อง
อ๋อ
ส่งอินทรีย์ส่งนอกนั่น
นี่นะ
เนี่ยที่เกี่ยวเนี่ยของเกษตรอินทรีย์ส่งนอกเนี่ย
อ๋อ เป็นกลุ่มบ่
เป็นกลุ่ม
อ๋อ ถ้าไว้ให้มันสุกกว่านี้มัน
มันทำไม่ได้มันมันมันไม่ใช่ระยะอ่ามันไม่ใช่ข้าวสี่ระยะ
ทำไม่ได้ ครับ
มันจะเป็นระยะน้ำนมข้าวเม่าข้าวหางแล้วก็ข้าวพะพลึง
อ๋อ ครับ
ข้าวกล้องส่งนอก
อ๋อเข้ากล้องส่งนอก โอ้ตัวใหญ่มากเลย เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจมาดูคันนี้นะ ผมตั้งใจไปดูอีกคันครับเกษตร เกษตรก็จมอยู่นะ รถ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  ไอ้นายกนะ จมอยู่แถวนั้นแหละแต่พอดีครับขับรถมาผ่านเจอเลยเอาคันนี้แหละ <laughs> อ่ะคันนี้ใครขับเนี่ย บ้านตะฮอป่ะ อ๋อ ตวิทตวิท อ่ะรอชมครับพี่น้อง รอติดตามชมครับเฮ้ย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  โอ้โห ทำไมดินมันเป็นเงี้ย น่ากลัวนะนี่ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามไว้ด้วยครับผม เราชมภารกิจครั้งนี้ครับทีมงานยุทธนาการช่างครับผม ว่าจะใช้วิธีขึ้นแบบไหนนะ พลาดไม่ได้ครับงานนี้ โอ้ สวัสดีครับเสีย โอ้
สวัสดีครับอยู่กับผมมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ
เสียมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
มาจังหวัด ปทุมครับ
ปทุม โอ้แจ๋วเลย ใครขับคันนี้ อ๋อ อ๋อมาถ่ายข้าวก่อนครับพี่น้อง อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องคันนี้ไม่ควรพลาดครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ลงให้ชมครับผม บายบายครับผมสวัสดีครับ